เป็นอีกหนึ่งคาเฟ่ที่เปิดใหม่ที่น่ามาถ่ายรูปเช็คอินที่สุดในตอนนี้เลยค่ะ และที่นี่คือ Baan Baan Cafe บรรยากาศของร้านเขานี่ตรงคอนเซปต์ชื่อร้านเลยค่ะ เป็นการเปิดคาเฟ่ในบ้านที่ตกแต่งมาได้อย่างสวยและคงเอกลักษณ์เดิมไว้ได้อย่างดี ร้านเขาจะมี 2 ชั้นนะคะ เดินเข้ามาถึงก็ตรงไปสั่งเมนูเครื่องดื่มก่อนเลยค่ะ เขาก็มีให้เลือกหลากหลายเลยนะคะ ของส้มเลือกเมนูโปรดอเมริกาโน่ตามสเต็ป เห็นกระจกไม่ได้เลยต้องแวะแชะสักรูปสองรูปก่อนวันนี้ส้มหยิบกระเป๋าใบโปรดของแบรนด์โคโค่ไทยามา match กับลุควันนี้ค่ะ มาคาเฟ่สวยทั้งทีขอคุมโทนหน่อยกระซิบนิดนึงนะคะ
แอบ
เห็นใบแค่นี้ด้านในจุของได้เยอะมาก เดินขึ้นมาชั้น 2 ของทางร้านพอเห็นแล้วนึกถึงบ้านที่ตัวเองเคยอยู่ตอนเด็ก ๆ เลยค่ะ บรรยากาศของร้านเขาให้ความรู้สึกอบอุ่นเหมือนได้กลับบ้านตัวเองอีกครั้งจริงๆนะ ที่ส้มชอบที่นี่เพราะมีหลายมุมที่ทำให้ส้มได้นั่งมองอะไรได้นานๆ ทั้งวิวทางรถไฟที่มีรถไฟวิ่งผ่านตลอดให้เราได้นั่งมองเพลินๆและวิวรอบๆบ้านของเขา เหมือนเราได้มานั่งพักผ่อนและที่สำคัญมีความเป็นส่วนตัวมากส้มชอบตรงนี้ที่สุด แต่ที่ชอบไม่แพ้กันก็กระเป๋าของตัวเองเนี่ยแหละน่ารักปุ๊กปิ๊กใส่กับชุดอะไรก็สวย
ว่าแล้ว
ก็ไปหามุมถ่ายรูปเช็คอินกันต่อดีกว่าบอกว่าใครเป็นสายคอนเทนต์ถ่ายรูปแนะนำให้มาที่นี่เลยแสงเข้าดีมากทุกมุมแทบไม่ต้องแต่งเลยเห็นคลิปนี้แล้วอยากมาเดี๋ยวส้มปักพิกัดไว้ให้นะคะ
จะบอก ใคร